สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละก็มาเจอกับแคนไทยแคนฮันเตอร์นะทุกคนก็จัดซะหน่อยไม่ได้เจอแคนไทยมานานมากทุกคนนานมากเลยกว่าจะเจอที ใช้รถสีต่อยกระจับยังไม่ตันนะ yeah, แต่เอาไว้หลบเมฆฝนเจอะกับไทยดีว่า

ถ้าใครมีล่าเราตอนนี้บอกเลยว่างามใจแน่นอนแต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้เจอใครมีล่าเรียบร้อยตัวที่หนึ่งกับเวลา28ิวิ ดูชิวเลยฮะอออืือต่อยกับแคนแันเตอร์จบเร็วกระจับไม่เต็มกระจับเ็วหนึ่งเองเมื่อกี้เหมือนโดนรถสีะแต่รถไม่สุดรถสีค้างเดียว ที่สองสายต้มมัจบบนจะความเป็นคนไตยอยู่ งัดไม่ทันโดนไคริล่าก่อนโอ้ยเกือบขิดเกือบขิดอาแถนเย็บให้บัตนึงทุกคน ได้บอกอ่าเรียบร้อยอย่างงี้สามสองวิปะเนี่ยแน่ขึ้นมาด้วยไม่เป็นไรเวลาเลยเยอะ34วิทุกคนจบยกหนึ่งภายใน34วิ อบไปกับตัวที่สองอีซี่เลย น,นี้ไคเวล15ต่อย2องหมัดแต่หมัดเดียวแตกเพราะว่าอาจจะแตกนะถ้าต่อยเต็มมากับตัวที่3ตัวที่3ตัวไหนดีอะเลงไว้สายม่วง Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be, be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise you're that. Gone, I'm gone, your this way, I really hope that you โอ้โหเจอไครมิล่าทุกตัวเลย โอ้ยเกือทุกคนดนะีไม่กะมาพอดีแบบขิดแล้วอมชอมลจะินล้ว,ท,ลมมวทุกคน

ก็จบสามตัวชิวๆิวสบายๆตัวนี้ก็ยกหนึ่งเท่าไหร่ยกหน <you> ึ่งสามิอ่ายกหนึ่งทุกตัวเลย ก็จบที่ร้อยสามต่อแปดสิบดาวอันนี้ก็ถือว่าโหดโหดในระดับหนึ่งแต่ก็ยังกากอยู่นิดนึงไม่นิดนะแพ้ตัวหนึ่งด้วยก็ถือว่าจบได้ดี ร้อยสามต่อแปดสิบห่างกันยี่สิบสามดาวท,วทุกคนอ่ะละทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแข็งก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ